วันนี้มีแอปพลิเคชันที่จะแนะนำใหม่ อันนี้จะเป็นของขนส่งนะทุกคน เป็นแอปพลิเคชันที่แสดงป้ายภาษีนะคะ โดยไม่ต้องพก อ่าอะไรอะเขาเรียกว่าโดยสมมติว่าเราไม่ต้องพกตัวจริงอะเนาะ มันจะเป็นแอปของขนส่ง นะ ทุกคนเข้าไปตรงนี้แล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ยินดีต้อนรับ มันก็คือให้เราลงทะเบียนก่อนเห็นไหม ให้เราลงทะเบียนก่อนเนาะ ก็จะมีวิธีใช้แล้วก็ตำแหน่งตู้ชำระภาษี แล้วก็ การแจ้งเตือนสื่อออนไลน์เนาะ อันนี้ดีนะทุกคน แจ้งปัญหาการใช้งานแล้วก็คู่มือการใช้งานระบบนะคะทุกคน มีการปกป้องนโยบายส่วนตัวด้วย หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อ่า ตูจะ อ่า เครื่องหมายป้ายภาษีนะทุกคน เราก็จะใส่รหัสของเรานะ เครื่องหมายภาษีนะคะ ตอนนี้ของพรบรถเนาะ ตู่ก็จะมีรถอยู่สองคัน <laughs> ที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัวเนาะ ก็ไม่มีอะไรละ ตอนเนี้ย อืม ก็มี อ่า รถเนาะ หมด มันก็จะบอกวันป้ายทะเบียนเนาะ แล้วก็วันสิ้นอายุภาษีเนาะ ก็คือวันที่สิบห้าตุลาเนาะ อ่า แล้วก็มอไซค์กคแปดเก้าสามศูนย์เนาะ วันหมดอายุก็วันที่ยี่สิบมิถุนาเนาะ เราเข้าไปดู อ่า ของรถก่อน อันนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เราเอาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่เวลาที่เขาตรวจได้เนาะ ว่าเราชำระภาษีเรียบร้อยแล้ว เนาะ มันก็ใช้แทนป้ายวงกลมนะคะทุกคน ที่ทางกรมขนส่งเขาทำให้เนาะกับประชาชน นะคะ เผื่อว่าของเราหายหรือว่า รถโดนขโมย <laughs> หรือว่าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างพื้นที่หรือว่าต่างจังหวัดอ่ะ มันจะยากเวลา เวลาไปขอใหม่ทำใหม่ ต้องไปที่ขนส่งที่เราจดทะเบียนรถนั้นๆเนาะ อืม อย่างของตูตอนนี้ก็หมดภาษีจะหมดวันที่ สิบห้าตุลาสองห้าหกแปดเนาะ เพิ่งไปต่อมาวันนี้นะคะ หลักฐานการชำระภาษีนะคะทุกคน จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะมีเลขเครื่องเลขถัง ของรถเราเนาะ แล้วก็นายทะเบียนที่ออก ออกนายทะเบียนที่ออกภาษีให้นะคะ ก็พะเยาเนาะทุกคน ส่วนมอไซค์นะคะ ทุกคนก็คลิกเข้าไป อุ๊ย มอไซค์ทำไมมันเป็นสีนี้ทุกคน อ๋อ ยังไม่หมดนะ <laughs> มัน เออ มันจะเทาๆหน่อยๆเนาะ มอไซค์เนาะ ก็วันที่ยี่สิบมีนาสองห้าหกแปดนะคะ ทุกคน นะ เครื่องหมายการเสียภาษีนะ ใช้ได้วันที่ ใช้ได้ถึงวันที่หกเมษายนหกเจ็ด อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นหลักฐานนะ แสดงเป็นหลักฐานนะคะ เป็นหลักฐานแสดงนะคะ หลักฐานการชำระภาษีเนาะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ ก็จะเป็น เลขเครื่องเลขถังของเราเห็นไหมเออแล้วก็วันหมดอายุนะคะ เออกรณีที่เราลืมหรือว่าเราหายหรือเราอะไรแบบนี้ทุกคนนะ กับเป็นแอปพลิเคชันแอปที่ดีนะทุกคนพรบล่ะ พรบพรบรถนี่เราก็ต่อแล้วแหละถ้าเราไม่ต่อพรบมันก็ มันก็ ต่อภาษีไม่ได้เนาะเดี๋ยวนี้มันขึ้นในระบบเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ต่อไปคู่มือรถนะคะทุกคน เล่มทะเบียนรถของเราเองนะคะทุกคนเล่มทะเบียน นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะทุกคน คู่มือการจดทะเบียนนะคะ จะบอกรายละเอียดภายในด้วยเนาะก็ใครเป็นเจ้าของรถนะคะทุกคน ก็คือมันก็สะดวกกับเราแหละ เนาะ รายการการจดทะเบียนรถเห็นไหมเจ้าของรถนะคะผู้ถือกรรมสิทธิ์นะคะเลขบัตรบ้านเลขที่อะไรยังไงนะคะทุกคน ก็จะมีให้นะคะทุกคน สมมติว่าของเราหายเนี่ยเราโหลดแอปนี้ไว้เนาะเพื่อแสดงเนาะ กับเจ้าหน้าที่ได้นะคะทุกคนก็เป็นแอปดีๆที่ทาง ให้กับเจ้าหน้าที่ดูนะคะทุกคนต่อไปก็มอไซค์นะคะทุกคนก็จะเป็นเล่มสีเขียวนะทุกคน ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้มันปลอมไม่ได้นะในแอปพลิเคชันนะทุกคน เออมันก็จะบอกแบบเจ้าของเออเวลา เวลามันแสดงก็จะแสดงทั้งสองหน้านะคะทุกคนแต่มันขยายได้เนาะใครเป็นเจ้าของรถนะ เอ่อ ส่วนตรงนี้มันก็จะแสดง ก็เป็นแอปที่ดีนะทุกคนมีไว้ติดมือถือไว้ก็ดีเผื่อว่าเราไปไหนเราก็ไม่ต้องพกเอกสารเวลาเขาขอดูขอตรวจนะคะทุกคน แต่มันจะใช้ยากนิดนึง กับ อ่ะฮะ ก็ อ่า มีอะไรอีกอะเครื่องหมายการเสียภาษีชำระภาษีของรถตัวเองก็ได้นะทุกคน ชำ ชำระภาษีเอ่อแทน คือชำระภาษีรถตัวเองแล้วก็ชำระภาษีให้กับลูกค้าก็ได้เห็นไหม เออชำระภาษีรถตัวเองชำระภาษีรถตัวเองคลิกเข้าไปเขาก็จะบอกว่าประเภทรถรอยอรุ่นไหนอะไรยังไงเราก็เลือกเข้าไปนะคะ ไป อันนี้ชำระภาษีแล้วก็คือเขาก็จะให้ชำระล่วงหน้าไม่เกินเอ่อหก สามเดือนนะคะทุกคนก็เก้าเก้าสิบวันนี้เพิ่งต่อไปเนาะ โอเคกับ เนี่ยมันเป็นแอปที่ดีมากๆทุกคนฝากแอปของขนส่งด้วยนะ ก็ข้อมูลดีนะคะ ทุกคนก็คือเขาก็จะให้ใส่เลขบัตรประชาชนใส่ อีเมลนะคะ ที่ติดต่อนะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบเจ้าหน้าที่ก็คือ แจ้งเจ้าหน้าที่ติดต่อเจ้าหน้าที่สอบถามรายละเอียดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเนาะ ประวัติการทำธุรกรรมแบบนี้นะคะ ทุกคน ประวัติการทำธุรกรรมเกินเวลาเห็นไหมเราเพิ่งไปอะไรนะ ปีหกสี่นะ ปีหกสี่อ๋อมีปีเดียวนะ หกสี่เกิน <laughs> วันที่ อะไรอะ นี่ไม่น่าใช่นะ เพราะว่าภาษีของพี่หมดเออของตู่หมดเดือนตุลาเนาะ ต่อไปตำแหน่งตู้จ่าย จริงๆแล้วมันสามารถจ่ายได้หลายที่นะคะทุกคน ผ่านตู้ก็ได้ถ้าเราไม่มีใบสั่ง การแจ้งเตือนนี่เขาก็จะแจ้งเตือนว่าเออรถเราจะหมดแล้วก็ให้ไปให้ไปตรวจสภาพหรือว่ามีใบสั่งหรือว่าให้ไปต่อภาษีอย่างเงี้ยค่ะ สื่อออนไลน์ สื่อออนไลน์ก็ผ่าน YouTube ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรยังไงเนาะใช้ง่ายเนาะการชำระภาษีเห็นไหม การจดทะเบียนรถยนต์นะการโอนรถทำยังไง การแก้ไขเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงดัดสภาพรถเห็นไหม การเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโอนเจ้าของนะ เปลี่ยนชื่อนามสกุลเจ้าของแหละอืม การออกหนังสือการขอใบแทนนะใบคู่มือทะเบียนหรือเครื่องหมาย การเสียภาษีก็คือที่ตู่ทำให้ดูเมื่อกี้นะ เขาก็จะมีแบบ YouTube บอกไว้ด้วยเนาะการแจ้งไม่ใช้รถหมายถึงว่ารถคันนี้หายหรือว่ารถคันนี้ชำรุดเนาะ หรือว่ารถคันนี้ มี มีคนยืมไปหรือว่าเปลี่ยนเจ้าของอะไรอย่างนี้เนาะเราก็ไปแจ้งไว้ชั่วคราวว่าเราไม่ได้ใช้รถคันนี้นะอะไรเงี้ย เออแจ้งไม่ใช้รถชั่วคราว ระหว่างนี้มีคนใช้เราไม่ได้ใช้นะอะไรอย่างนี้ต่อไปการแจ้งใช้รถก็ ก็คือที่ได้แจ้งแจ้งการใช้รถชั่วคราวหยุดใช้ชั่วคราว การขอตรวจสอบเนาะหรือ รับรองสำเนาข้อมูลทะเบียนรถเนาะทะเบียนรถหาย เล่มรถหายหรือว่าต้องไปขอใหม่นะคะก็จะมีแบบฟอร์มก็คือเข้าเข้าไปติดต่อที่ขนส่งได้เนาะการย้ายรถออกไปใช้ที่อื่นเนาะ รถจะระบุใช้ที่ไหนก็ต้องใช้ที่นั่นนะคะทุกคนเวลาเจ้าที่ขนส่งเขา ตรวจสอบมาเอออ้าว ลงชื่อว่าเออแจ้งกับขนส่งไว้ว่าใช้ที่เชียงใหม่ทำไมมาใช้ที่พะเยาล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเราก็จะได้บอกเขาได้ล่ะอืมจริงๆมันก็ไม่เป็นไรเนาะ แจ้งไว้ก่อนการย้ายรถเข้าเนาะแบบ ย้ายรถเข้าย้ายรถออกก็จะดูได้ที่หน้าอ่าสิบสี่ สิบห้านะทุกคนก็คือการแจ้งย้ายรถเนาะการโอนกรรมสิทธิ์หรือว่าอะไรเนี่ยก็จะแสดงอยู่ที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกประมาณนี้เนาะ การอนุญาตนำรถที่จดทะเบียนแล้วออกจากราชอาณาจักรก็คือไปเที่ยวนะทุกคน พม่าลาวอะไรประมาณนี้ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านนะคะอืม การออกหนังสือแทนหนังสืออนุญาต รถระหว่างประเทศนะคะก็มีบอกหมดเลยเนาะ การขอแผ่นป้ายทะเบียนนะคะกรณีสูญหายแผ่นป้ายทะเบียนกรณีสูญหายนะคะทุกคนอันนี้ก็คือต้องไปขอที่จังหวัดที่เราจดทะเบียนนั้นๆเนาะอย่างของตู่ก็ไปต้องไปขอที่เชียงใหม่เพราะว่าจดทะเบียนที่เชียงใหม่จะมาจดที่พะเยาก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าต้องไปขอที่จังหวัดนั้นๆ ป้ายภาษีหายทำใหม่แผ่นป้ายหายทำใหม่ค่ะต้องไปทำที่ขนส่งเชียงใหม่เนาะ นี่ก็จะบอกกันเห็นไหมรายละเอียดรถก็จะมีหมดเลยเนาะ อันนี้ดีนะคะทุกคน นโยบายความเป็นส่วนตัวคู่มือการใช้งานก็มีนะแจ้งปัญหาการใช้นะคะแจ้งปัญหาได้เนาะไม่มีประวัติอะไรไม่มีปัญหาอะไร นโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะทุกคน นะคะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะไม่มีการซื้อขายข้อมูลกันแน่นอนนะคะทุกคน ความลับของลูกค้าก็ไม่มีการเอาออกมา เผยแพร่ถ้าเจ้าเจ้าของไม่ได้ขอเองนะคะ เพราะฉะนั้นพอเสร็จเสร็จการใช้งานก็ออกจากระบบโอเคสำหรับคลิปนี้ตู่ก็มีเท่านี้ค่ะ แอปนี้นะทุกคน อือฮึ